บทเรียนลูกหนังวันนี้เป็นเรื่องของนูโน่นะครับที่เพิ่งโดนไล่ออกจากสเปอร์ไป มันเป็นความผิดพลาดครับในการที่แต่งตั้งเขาเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของสเปอร์เพราะว่าหลังจากที่สเปอร์นั้นไล่มูรินโญ่ออกไปก็ตามล่าผู้จัดการทีมชื่อดังไม่ว่าจะเป็นฮานเทคจากอาแจ็กซ์ฟอนเซกาของโรม่าหรือแม้กระทั่งฮันซี่ฟลิกจากไบเยิร์นแต่มันยากฮะในการที่จะหาใครมาแทนตอนนั้นจริงๆแล้ว โค้ชทุกคนเวลาเข้ามารับงานใหม่ก็จะมีผู้ช่วยโค้ชมีโค้ชฟิตเนสมีโค้ชผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็มีโค้ช พวก โค้ชฟื้นฟู คล้ายๆแพทย์แหละพวกที่เก่งวิทย์กีฬาแต่ปรากฏว่าโค้ชฟิตเนสกับโค้ช recovery ก็คือโค้ชที่ฟื้นฟูนักบอลหลังแข่งอ่ะไม่มาด้วยทำให้ต้องไปหาคนที่เพิ่งเคยร่วมงานกับนูโน่อันนั้นคือปัญหาแรกปัญหาที่สองก็คือนูโน่เขาขาดเรื่อง การสื่อสารและเป็นโค้ชที่ไม่ชอบคุยเล่นกับนักบอลนะฮะคือมาทำงานพอมาเข้าเช้าซ้อมเช้าเสร็จซ้อมเย็นเสร็จก็กลับไม่มีการเล่นหัวหยอกล้อพูดคุยกับนักฟุตบอลเหมือนที่ในยุคของมาริซิโอ ปอเชติโนหรือว่ามูรินโญ่ แถมห้องทำงานของนูโน่ก็โดนฟาบิโอที่เป็นผู้อำนวยการกีฬายึดไปอีกปกติแล้ว ผู้จัดการทีมของสเปอร์จะมีห้องทำงานห้องใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นยุคของปอเชติโนหรือมูรินโญ่ใช้ห้องนั้นแต่ฟาบิโอยึดไปฮะและให้นูโน่ไปนั่งรวมกับพวกสตาฟโค้ชของเขาทำข้อมาเล็กๆให้กับนูโน่โอ้โหมันช่างหน้าแบบ น่าสงสารนะครับดูแบบลูกเมียน้อยชัดๆเลยพอไม่มีไอ้คนที่เป็นโค้ชฟิตเนสเนี่ยคนเนี้ยที่เคยเป็นมือดีของเขาเนี่ยที่เคยทำงานแทนเขาที่เคยเป็นปากเป็นเสียงแทนเขาที่คอยสนิทกับนักบอลแทนเขาพอไม่มีคนนี้อยู่มันก็เลยเกิดปัญหา เกมแรกที่ชนะแมนซิตี้ได้นั่นเป็นเพราะว่านูโน่ถนัดเกมรับแน่นและโต้นี่คือสไตล์ของนูโน่แต่ที่เลวี่เขาสัญญากับแฟนบอลเลยว่าจะเอาฟุตบอลเกมรุกสนุกสนานกลับคืนมา พอแฟนบอลเริ่มเตะไปสัก5แมตช์เริ่มรู้ว่า เลวี่ตอแหลเพราะจริงๆแล้วนูโน่ทำบอลได้มิติเดียวก็คือรับโต้ เขาไม่สามารถทำบอลเกมบุกได้แบบที่โปเชติโน่ทำ เขาเป็นมูรินโญ่เวอร์ชั่นที่ no name นายของพวกเขาไม่ดังไม่เคยคุมทีมใหญ่มาก่อนโปรไฟล์ก็ไม่สวย เคยทำบาเลนเซียเคยทำวูฟ พอมาเจอนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนอย่างซอนอย่างลูคัสมอร่าหลายๆคนเริ่ม ไม่เชื่อมั่นแม้กระทั่งอาทิตย์แรกที่เขารับงานเป็นเฮดโค้ชของสเปอร์เขายังไม่โทรไปหาแฮร์รี่เคนเลยครับไม่ว่าใครอยากจะย้ายเข้าไม่ว่าใครอยากย้ายออกไม่ว่าใครจะงอแงนูโน่เฉย นูโน่อาจจะมีข้อดีตรงที่ว่าเขาไม่วิจารณ์นักบอลหลังเกมแม้ว่าเกมนั้นผลจะมาไม่ดี แต่เขาก็ไม่ตัดสินใจอะไรเลยให้กับทีม คือ play safe มากครับ อยู่แบบ play safe เวลาให้ข่าวกับ พวกสื่อก็ให้ข่าวแบบพูดน้อยมาก คือพูดน้อยตั้งแต่ห้องสื่อยันสนามซ้อมตัวเอง นั่นแหละครับ คือปัญหาของสเปอร์ที่ผ่านมา4 เดือน งานของนูโน่ถึงไปได้เท่านี้ทำไมโอเล่กุนนาร์โซชาถึงยังรอด การถูกไล่ออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ก็เพราะว่านูโน่มันแย่กว่า เขาไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา เขาไปอยู่สเปอร์ในเวลาที่เร็วไปครับ สเปอร์มันไม่ใช่ทีมเล็กแล้วเนาะทีมกลางไม่ใช่ สเปอร์เป็นทีมใหญ่ไปแล้วครับ ดูจากสนามเนี่ยสร้างสนามใหม่ลงทุนเยอะมาก ผู้เล่นชื่อชั้นคือรวมผู้เล่นที่มีเกรด มีพรสวรรค์รอการ เจียระไนเยอะ คือถ้าทำดีๆสเปอร์เป็นทีม top four ครับ ที่น่าจะ ไม่ควรจะแพ้แมนยู 3-0 แต่นั่นคือจุดเปลี่ยนดีที่ทำให้เราได้ อันโตนิโอคอนเต้มา แล้วก็โอเล่กุนนาร์โซชาอยู่ ก็ต้องรอดูครับว่าคอนเต้จะ อยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหมคำนี้แปลกดี แต่คอนเต้คงจะอยู่ได้ เพราะว่าถ้าคอนเต้อยู่ไม่ได้ก็เป็นนักบอลที่ต้องไป